ผมผมไม่เคยพูดว่าแบบจะรีเทิร์นกันอะไรกันใช่ไหม
อืม
ก็อย่างที่บอกพูดไปก็เหมือนเดิมจะเบื่อกันก็คือรู้จักกันตอนที่เลิกกันก็ไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นอะไรกันใช่ไหมฮะเจอหน้ากันก็ทักทายกันได้ปกติไม่ได้โกรธอะไรกันใช่ไหมคนเรา
อืม แต่ที่ผ่านมาเห็นที่แบบไปนู่นไปนี่ไปไหว้พระไปกินข้าวเออ
คือรูปสนิทแนบแน่นประหนึ่งแบบเออ
มันก็สนิทกันจริงๆเพราะเราก็เคยคบกันใช่ไหมฮะแล้วก็
อืม
แล้วก็หลายรู้จักกันมาหลายปีนะมันก็ปกติที่ว่ารูปที่ที่เห็นผมก็แอบดูอยู่เหมือนกันก็คือดูรูปเหมือนเขาน้องเขาเล่นกล้องใช่ไหมฮะช่วงนี้ใช่ไหมครับเหมือนถ่ายแล้วเป็นยังไงบ้างก็ดูดูแค่นั้นเองครับมันคงเป็น
อ่าอ่า
snap action มาช็อตเดียวเองมันไม่มันไม่สามารถเล่าอะไรได้ทุกอย่าง
เฟรมมันคงแคบเนื้อมันเลยเบียด
อืม
อืม
<laughs> แต่มันก็ดูใกล้ชิดแนบชิดกันเนาะ
คนเลยเข้าใจผิด
เออ
ก็น้องบอกว่าอะไรนะห้าสิบห้าสิบเหรอ
อ่า
<laughs> ที่ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าอย่างที่บอกอนาคตไม่รู้เป็นยังไงตอนนี้ก็ดีดีกันอยู่อย่างที่บอกผมว่า ถ้าเลิกเคยเลิกกันไปแล้วใช่ไหมฮะถ้าจะมาคบกันเนี่ยแต่ถ้าจะเลิกอีกเนี้ยผมมันดูตลกละมันดูเหมือนเล่นขายของละ
อืม
คือถ้าเราจะกลับมาคุยกันหรืออะไรกันอย่างเงี้ยคงต้องจริงจังแล้วก็ซีเรียสใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็ยากเหมือนกันนั้นเราก็ ดูให้ชัวร์ให้มั่นใจดีกว่าอะไรเงี้ยผมว่าก็ไม่ใช่แบบอย่าไปแปลว่าดูกันอยู่อีกก็คือมันก็คงใช้ชีวิตเป็นปกตินี่แหละครับใช้ชีวิตปกติเรื่อย
คือดูคือเหมือนว่าก็รู้จักกันไป
ก็คุยไป
ๆ
ก่อน
เรื่อย
เออคือไม่ได้ต้องบังคับไม่ต้องถือไปห่วง
แต่ก็รู้จักกันมานานแล้ว
ใช่อะไรล่ะก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกอย่างที่บอกถ้าเกิด คบอีกก็เลิกอีกเงี้ยคนแม่งตลกละแบบมันมันเล่นขายของมันไม่ใช่ครับมันก็
อ่า
ๆมันเปลี่ยนแปลงมาไหม
คง
จริงจริงจริง
อะพี่เพราะว่าด้วยความที่น้องก็โตขึ้นเนาะแล้วโต
ต่างกันไหมครับจากวันที่เราตอนเป็นแฟนกันแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแฟนแล้วเป็นน้อง
เออครั้ง
ก็ต่างกันนะครับคนเรามันเวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนอยู่แล้วทั้งน้องทั้งผมนะฮะมุมมองหรืออะไรเดี๋ยวเขาก็โตขึ้นนะครับแล้วก็ ตอนนั้นที่รู้จักยังสิบเก้ามั้งเออ
เออ
ตอนนี้ก็โตขึ้นมีฮะมีขำไหม <laughs> กองเชียร์ด้วยแล้วก็คือตอนนี้ก็ดูโตขึ้นมีกิจกรรมกิจการก็ดูทำงานทำการดูแบบก็ดูเปลี่ยนไปเยอะครับดูทำงานก็ดูดีครับดู ดูพัฒนาตัวเองดีขึ้นเยอะครับ
แต่เขาบอกกินเด็กอมตะนะพี่
ครับ
เอ
<laughs> แล้วเมื่อตอบไงถูกก็ดีฮะ
อ
แล้วเวลาอยู่แบบเจอกันอยู่ด้วยกันมันรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราอยากจะกลับมาเหมือนเดิมไหมความรู้สึกมันไม่มันไม่มีอย่างนั้นบ้างเหรอครับ
ก็ยังไม่ถึงจุดนั้นครับค่อยๆค่อยๆต้องค่อยๆสร้างใช่ไหมอย่างที่บอกว่าตอนนี้เราเจอกันในใน
อืม
status ที่แบบไม่ได้เป็นแฟนกันเหมือนก่อนมันก็ สบายกว่าเมื่อก่อนอาจคนเป็นแฟนกันใช่ไหมฮะมีหึงมีหวงมี อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนี้อยู่เหมือนก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเนี่ยมันก็เลยสบายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องมาระแวงอะไรกัน
ชอบแบบนี้มากกว่า ไปเรื่อย
<laughs> เดี๋ยวนะ
หรือว่ามัน
งงอยู่
หรือว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดตัดสินใจมันก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วก็
อ่า
ก็ไม่ต้องรีบให้มันเป็นไปตามความรู้สึกให้ให้ความรู้สึกมันนำไป
พี่ป้องกับข่าวที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้ว่ากำลัง รีเทิร์น กันได้คุยกับน้องบ้างไหมครับ
คุยครับก็คุยกันเรื่อยๆคุย บ้างไลน์บ้างอะไรบ้างแต่โทรไม่ค่อยได้โทรบ่อยนักกว่าอืม
เขาว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรไปอ่านที่สามสิ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆก็อย่างวันน้องเปิดร้านไก่ก็ยังไม่ได้ไปแล้วเพราะว่าเมื่อวานก็ถ่ายละครอยู่เรื่องนี้กับแบบพิศวาสใช่ไหมฮะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าต้องหืมเคลียร์คิวเพื่อไปหรืออะไรคือคนเราคบกันสบายๆเพื่อนกันก็คือว่างก็ไปไม่ว่างก็มาวันหลังอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างนี้ผมว่ามันสบายๆใจทั้งสองฝ่ายดีกว่าครับ
ยังห่วงความโสดตัวเองอยู่เหรอคะ
<laughs> ก็ไม่ได้ห่วงนะฮะแต่ว่าก็สบายดี
อืมคือโสดสบายคือโสดสบายกว่าหรือไงคะ
อืม ถ้าเป็นตอนนี้ถามผมว่าผมโสดสบายกว่า
อ่า
อืม แก๊งผมผู้ชายหมดก็จะแซวมากกว่ายังไงอะนะงุ้นงี้อะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วได้ยังไงอ่ะ
เรียกผมเรียกผมนะ
นะอ่ะ
<laughs> นะนะก็
นาก็ไม่รู้
นะก็ดูไปก่อนว่าแล้ว คือน้องอาจจะไม่เอาก็ได้คือเรา
น้องอันไม่เอาโอ้ยดูแบบ
คือคือเราคุยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุยกันไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยครับมันไม่ใช่เรื่องผิดถ้าวันหนึ่งเขาจะมีแฟนหรือผมจะไม่มีแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเปิดโอกาสให้กันทั้งคู่ได้ไหมคะช่วงนี้
เปิดโอกาสมันก็เปิดตลอดนะครับเพราะว่ามันก็ ไม่งั้นจะไปเจอกันหรือจะไปนู่นไปนี่ทำบุญทำเบิร์อะไรคือ มันเจอมันก็ happy ดีครับมีความสุขแต่ก็ไม่ได้ อย่างที่บอกอะมันสถานะไม่เหมือนเดิมมันเป็นอย่างนี้มันก็คงสบายถ้าเกิดไปกลัวจะกลับไปเหมือนเดิมเนี่ย เดี๋ยวก็
ปวดหัว
แต่แต่
กลัวเดี๋ยวจะมีปัญหาหรือเปล่าทั้งผมและน้องนะไม่ใช่ครับเฉพาะน้องคนเดียว
แต่พอตอนนี้มาทำบุญด้วยกันมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเออมุมดีๆมุมใสๆ
<laughs>
อ่าทำบุญด้วย
มุมธรรมะ
ครับ
กันเลย
มันมีผลนะพี่ป้องแบบแนวความคิดเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนอาจจะเป็นเขายังเด็กอยู่ตอนตอนนี้มาทำบุญด้วยกันในกวนเดียวกันนู่นนี่นั่น
งงคำถามอ่ะ <laughs> ก็ก็ปกติทำบุญเมื่อก่อนนะคบกันก็เคยทำบุญด้วยกันอยู่ครับก็ที่บอกแหละมันไม่มีไม่ยังไม่รู้อะไรก็คือคบไปให้สบายๆก่อนแล้วถ้าเกิดมันใช่อยากจะ เออโอเคนะอะไรเงี้ยครับก็มาก็คงใช่
แล้วพ่อแม่น้องว่าไงบ้างคะที่แบบเอ้ยตอนนี้เราเหมือนแบบมา
ไม่ค่อยได้เจอเจอล่าสุดวันงานแต่งงานกิ่งพี่สาวพี่สาวแกพ่อพ่อน้องแก้วน่ารักมากนะครับแบบใจดีเหมือนเดิมห่วงใยเหมือนเดิมคุณแม่ด้วยหรือ <laughs> นะครับแต่คุณพ่อคุณพ่ออายุคล้ายๆเท่าๆพ่อผม
อืม
อ่า
ก็จะผมก็จะถามห่วงเรื่องสุขภาพตลอดเพราะว่า เราเห็นพ่อเราแม่เรายังไงแล้วก็ คนอายุรุ่นนี้ก็คงเยอะเจ็ดสิบสองแล้วก็จะเยอะอยู่ก็จะห่วงนิดนึงแต่คุณแม่ก็ยังเด็กไง
อืม
ก็ถือว่าสบายๆวัยรุ่นหน่อยอะไรเงี้ย
หรือว่าทางพ่อแม่ของเราไม่เร่งเราแล้วเพราะในเมื่อมีหลานแล้วก็เลยไม่เร่งพี่ป้องแล้วเมื่อก่อนเร่ง
แต่พ่อคนจีนนะครับพ่อผมคนจีนเขาชอบให้มีแบบลูกของลูกชายอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า นามสกุลเขา <laughs> แทรกเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ตอนนี้ก็ก็มีหลานก็ก็ลืมๆไปบ้างก็เพลินๆเลี้ยงหลานไปอะไรเงี้ยครับ
แล้ว เราไม่คิดอะคะอนาคตเราอายุเยอะแล้วเนาะ
ใช่คือตอนนี้บ้านผมสร้างอยู่คือปกติบ้านผมบ้านแม่บ้านผมบ้านพี่สาวมันอยู่ในรั้วเดียวกันแต่ว่ามันคนละหลังนะในที่เดียวกันตอนนี้บ้านผมสร้างอยู่ทุบอยู่ก็เลยย้ายมาอยู่พี่สาวชั่วคราวก็เลยเป็นว่าได้ตื่นมาก็เจอก่อนนอนก็เจอได้เจอนางทั้งวันปิ่นกับปิ่นกับปลาย
เป็นพี่เลี้ยงหลาน เคิร์มมาเคิร์มมาเคิร์มมาเคิร์มอยากมีลูก
เพิ่มไหมอยากมีของตัวเองอะไรอย่างงี้
ผมว่ามันสนุกตอนเล่นนะ
อ่าแต่เลี้ยงจริงๆไม่เอา
แต่ผมรู้สึกเลยว่าอยากเห็นพ่อแม่เขาเลี้ยงอย่างเงี้ยเราเราเป็นน้าอย่างเงี้ยเล่นๆเบื่อเบื่อเดินหนีได้เวลามันอึมันงอแงแล้วก็เดินเดินหนีได้อย่างเงี้ยแต่พอถ้าเกิดเป็นลูกเราอย่างเงี้ยมันหนีไม่ได้นะผมว่ามันเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยากเหมือนกันเพราะว่าทุ่มเทเวลาจะมา หลั่นล้าจะไปนู่นไปนี่แล้ว ดูแล้วโอ้โหแบบ คือพอได้ได้อยู่บ้านเนี่ยกับพี่สาวได้เรียนรู้เลยว่าแบบภาระว่ะ <laughs>
แสดงแสดงว่าไม่คิดไม่คิดอยากจะแบบมีอนาคตมีครอบครัวแต่งงาน
ก็อยากมีสักคน ก็อยากก็อยากมีอยากมีไหมก็อยากมีนะครับมีลูกสักคนก็ดีนะ
อะไรอย่างเงี้ย
คนเดียวอาจจะพอพอไหวอะไรเงี้ยครับแต่หาเมียก่อนเนาะ
เอ
อะไรเงี้ย
จะได้เร็วๆนี้ไหมพี่ป้อง
อ
โอ้โห
อายุเยอะแล้วนะพี่
<laughs> ลูกหรือเมีย
ไม่ได้ซื้อคอนโด
ภรรยาเมียเมียก่อน
อายุเยอะแล้วนะคะพี่
ครับก็เราเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ผมก็คุยกับเพื่อนรุ่นเดียวกันที่ยังไม่ได้แต่งงานอ่ะ เราเลือกใช้ชีวิตแบบนี้เราก็ต้องยอมรับเราอาจจะโตไม่ทันลูกหรือว่าเราอาจจะบางคนเขาชอบเป็นเพื่อนกับลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอีกแนวหนึ่งไปว่า
กลัวไหมพี่ป้องกลัวไหมกลัวไหม
ก็เราเลือกเองอ่ะว่าอีกแบบหนึ่งพอแก่แล้วก็คนต้องเก็บเงินให้เขาเรียนเลยก็มันก็ต้อง เรียกอะไรชดเชยกันว่าเราเพราะเราเลือกแบบนี้เองอะไรเงี้ยเพราะถ้าอยากจะใช้ชีวิตแบบนั้นก็ต้องแต่งตั้งแต่ยี่สิบกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แสดงว่าพี่ป้องก็ไม่ได้กลัวว่าถ้าอายุมากกว่านี้ค่อยแต่งก็ไม่เป็นไร เริ่มคิดแล้ว
เรื่องแต่งเนี่ยไม่ค่อยเออมาพูดเลยคิดเลยเนี่ย
แต่ก็ยังยังจะแต่งใช่ไหมพี่
อ้าว
ยังอยากแต่งใช่ไหมคะ
โสดแต่ว่าอยากมีชีวิตอิสระไปเรื่อย
ไม่นะคืออย่างผมผมเจอพี่แท่ง
โอ้โห
เจอ เดี๋ยวอ่ะ
เอาคนอื่นไหม
โอ้โหเลยเหรอ
เอาคนอื่นไหมวะ
ยกพี่
ไม่ผมเตะบอลกับแกบ่อย
เออ
ก็ดูแกก็ ก็มีมุมที่แกมีความสุข
แต่พี่แท่ง happy
มุมแกแอบเหงาผมก็มีผมก็แอบเห็นอะไรเงี้ยเออเราก็ต้องดูว่าเราก็มีตัวอย่างรุ่นพี่หลายๆคนอย่างพี่มอสเงี้ยก็แต่งตอนสามสิบแปด
เออ
ก็มีลูกมีครอบครัวที่น่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็ดูว่าเราแบบไหนตัวอย่างมันมีอยู่เราก็ดูว่าเราชอบแบบไหนมากกว่าโทรศัพท์เข้าเนี่ย
อ่า
พี่แจ็คเลยเนี่ย ครับ
แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งคนจะมองว่าพอพี่ป้องโสดทีไรก็เสน่ห์มาตลอดหนุ่มเจ้าเสน่ห์ตลอด
เออ <laughs> ไม่รู้ก็
อืม
ไม่ตอบว่าอะไร
หรือหรือว่าเรายัง
ครับผมผมหล่อเนี่ย
ใช้
<laughs> ไม่ได้ตอบว่าไง
หรือว่ายังใช้ชีวิตความโสดอย่างสนุกสนานอย่างแบบมีความสุข
ครับ คนเรามันก็มีเวลาของมันนะเนอะคนเราพอสักวันหนึ่งเดี๋ยวพอมันแก่มันอะไรมันก็คงไม่ไม่ดูดีอย่างนี้ไปตลอดเป็นสัจธรรมใช่ไหมฮะ
อืม
จริงๆมีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกมันก็มันก็ดีครับแต่จริงๆผมว่าความสุขของคนไม่เหมือนกัน อย่าไปตัดสินว่าใครผิดหรือถูก บางคนชอบแบบนี้มีครอบครัวมีลูกก็ชอบไม่ไม่ผิดบางคนชอบโสดชอบอิสระท่องเที่ยวก็ถูกคือ ผมว่าอยู่ที่เราชอบแบบไหนมากกว่าไม่มีใครผิดหรอกครับ
แล้วพี่ป้องชอบแบบไหนครับ
เออ
<laughs> ตอนนี้ก็ชอบแบบ อิสระก็ดีครับคนเพื่อนๆอยู่อะไรก็ดีครับ
เออ
แต่ก็เข้าใจว่าเวลาแห่งความสนุกมันใกล้จะหมดแล้ว
แสดงว่าคิดได้ทุกวันเลยดิ
ก็คิดเหมือนกันนะพอคนอายุเท่าผมจะเริ่มคิดพอสามสิบกว่าเริ่มคิดแล้วเออมันจะยังไงดีว่ามันควรจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คิดเหมือนกัน
วางแผนไหมพี่ว่าอีกสักกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันเคยวางตั้งแต่ยี่สิบปลายๆแล้วแหละเดี๋ยวสามสิบพอถึงสามสิบเดี๋ยวสามสองเดี๋ยวสามสี่
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ยี่สิบห้าแล้วก็
เออ
สี่สิบ
แต่คนแต่
<laughs> ยัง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 สิ
แต่คนจะมองว่าพี่พี่ป้องสามารถเลือกได้
โอ้ก็ไม่ค่อยได้แล้วแหละ
นำหน้าในมืออย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้พูดจริงก็ไปจีบ เด็กๆก็ไม่กล้าแล้วกลัวว่าหาว่าลุง
อ้าว อบอุ่นนะ
ไม่จริงๆคือผมผมจะแบบ
ช่วงนี้ก็มา
มันไม่เหมือนเดิมอ่ะมันเขาเรียกอะไรมันมันก็จะแบบลุ่มล่ามมากเหมือนเดิมวัยรุ่นมากก็ไม่ได้ก็ต้องบาง
ต้องสุขุมมากขึ้น
เออมันก็ตามวัยครับอืม
แต่น้องแก้วก็โตขึ้นแล้วนะพี่ป้อง
โตครับพอโตก็ยังห่างอยู่นะห่างอยู่เหมือนเดิมเลยก็
เลขสองแล้วโอเคนะพี่ป้อง
เออ <laughs> ก็ดีครับก็ดีครับก็ดีคือไม่ไม่อยากคนอ่านข่าวแล้วเบื่อไอ้นี่เดี๋ยว มันน้ำเน่าเปล่าวะอะไรเงี้ยคือจริงๆอย่างที่บอกกับมันยังไม่มีอะไรแต่ถ้ามีอะไรเดี๋ยวบอกแน่นอนเลยมันไม่มีอะไรมากหรอกครับก็เป็นเพื่อนๆกันนี่แหละ
กดดันไหมคะเพราะคนก็เหมือน
อืม
จับตามอง ตอนนี้ก็เหมือนโดนจับตามองมากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
บางทีคนลุ้นเยอะอะพี่ป้องว่าแบบ
ก็ไม่ค่อยนะครับอย่างไปไหนมาไหนก็ไปกันไปกันอ่ะก็ไปกันไม่งั้นใช่ไหมทำบุญยังรู้กันเลยเห็นไหมก็ก็ไปกันครับไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเราก็ รู้เราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเพราะเราก็แหมสัมภาษณ์ผมมาเป็นสิบสิบปีถ้าเป็นผมก็บอกแล้วว่าเป็นแฟนกันนะ
หรือว่าต้องร่วมงานกันสักเรื่องหนึ่งถึงจะ spark กันอีกรอบ
<laughs> เออเขาอิสระแล้วนี่หว่า
อ๋อโอเคขอบคุณครับพี่ป้องครับ
เหนื่อยแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ
โอเค